สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ เอช อาร์ Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เอาประเด็นเกี่ยวกับ หก ความกล้าของผู้นำนะครับ ที่จำเป็นจะต้องมีติดตัวไว้มาคุยกันวันละ หนึ่ง เรื่องนะฮะ วันละ หนึ่ง ความกล้าไล่ไป หก วันนะครับ หก ความกล้าหรือว่าผมเอามาจากบทความที่ชื่อว่า Six Ways to Practice Everyday Courage นะครับ by Alex Budak นะฮะ เป็นบทความที่เขียนเกี่ยวกับ leadership แล้วก็ managing people นะฮะ ลงอยู่ในนิตยสาร Harvard Business Review ซึ่งมีงานทำวิจัยนะครับว่าผู้นำที่ดีจะต้องมี courage ก็คือความกล้าอยู่ หก ประเด็น วันนี้ก่อนที่จะไปทีละตัวเราดูภาพรวมก่อน ความกล้า หก ตัวนี้มี หนึ่ง ก็คือความกล้าทางศีลธรรมนะฮะ ตัวที่สองคือความกล้าทางสังคม ที่เขาใช้คำว่า social courage นะครับ แล้วก็มีความกล้าทางอารมณ์ ตัวที่สาม emotional courage ตัวที่สี่ ความกล้าทางปัญญา intellectual courage นะครับ แล้วก็ตัวที่ห้า ความกล้าทางความคิดสร้างสรรค์ creative courage นะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายความกล้าทางกายภาพ physical courage ตัวความกล้าทั้งหกตัวนี้ผู้เขียนบทความเนี่ยเขาได้ชี้แจงว่ามีการทำวิจัยในงานของเขานะครับ เพื่อดูว่าจริงๆแล้วผู้นำที่ดีเขาจะต้องมีเรื่องของความกล้าหาญในประเด็นอะไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะหยิบตัวแรกที่เขาคุยกันก็คือเรื่องของความกล้าทางด้านศีลธรรม จริยธรรมนะครับ moral courage นะครับ ที่เราคุยกันว่าผู้นำเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีความกล้าทางด้านนี้อย่างไรบ้างนะครับ ผู้เขียนบทความเนี่ยได้ระบุอันดับหนึ่งของความกล้าหาญทางด้านผู้นำที่ต้องมีเนี่ยเป็นตัวแรกเลยคือเรื่องของจริยธรรมและก็ศีลธรรมนะฮะว่าผู้นำที่ดีเนี่ยนะฮะมักจะถูกคือเรียกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยโลกธุรกิจมันจะเต็มไปด้วยการแข่งขัน ผู้นำมักจะถูกท้าทาย แล้วก็มีประเด็นที่จะต้องให้ตัดสินใจภายใต้สถานการณ์ที่ซับซ้อนมีผลกระทบสูง บางครั้งอาจจะมีปัจจัยที่อาจจะไม่สามารถควบคุมได้ เพื่อดึงเขาเข้าไปอยู่ในเส้นทางที่มีความเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในเชิงคุณธรรมหรือจริยธรรม เราจะเห็นได้เยอะในผู้นำบ้านเราในช่วงนี้ที่เราเห็นกันเต็มไปหมดเลยนะฮะ ว่าจะต้องมีเรื่องราวเกี่ยวเนี่ยเหล่านี้เข้ามาไม่ว่าจะอยู่ในแวดวงการเมืองพระนะครับ เรื่องของธุรกิจเอง หลายแห่งก็จะเต็มไปด้วยผู้นำที่ไม่ค่อยมีความกล้าทางศีลธรรมจริยธรรม ตัวอย่างที่ชัดๆเลยก็คือเป็นลักษณะผู้นำที่เลือกที่จะตัดสินใจโดยอาศัยผลประโยชน์บางอย่าง เช่นยึดผลประโยชน์ส่วนตัว ถ้าเราตัดสินใจร่วมงานกับบริษัทนี้ เขามีเงินทอนให้แบบนี้ฮะ เรามีคนติดต่อมาหรือกรณีที่เราจะต้องการงานบางงาน เราก็ไป มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องของเงินใต้โต๊ะอะไรบางอย่าง ซึ่งเพื่อทำให้เราได้ธุรกิจนั้นมาเนี่ย ตัวอย่างอันนี้มันมีเยอะนะฮะ ผู้นำที่ขาดศีลธรรม ซึ่งสุดท้ายมันจะมีผลกระทบต่อองค์กรในระยะยาวเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่สั้นๆนะฮะ บางครั้งผู้นำตัดสินใจแค่ครั้งเดียวบอกว่าไม่เป็นไรนะ ครั้งนี้คงไม่เป็นไร ไอ้คำว่าไม่เป็นไรนี่แหละ มันสร้างความเสียหายมาที่เราเห็นนะครับ มีเยอะแยะไปเลย เยอะแยะในในองค์กรในบ้านเราอะนะฮะ สาเหตุหลักๆที่เขาเขียนมานะครับ จากงานวิจัยคือตัวแรกเลยคือแรงกดดันจากเป้าหมายทางธุรกิจ แล้วก็ความมุ่งเน้นนะฮะ ว่าจะมุ่งเน้นตัวเลขผลกำไรผลประกอบการเป็นหลักโดยไม่สนวิธีการ อันนี้มันก็อาจจะทำให้ผู้นำเลือกทางลัดที่ขัดกับหลักจริยธรรม เพื่อให้ได้ผลลัพธ์แบบรวดเร็วมากๆ หรือกรณีที่วัฒนธรรมองค์กรที่เน้นผลลัพธ์มาก่อนวิธีการ ให้รางวัลเฉพาะตัวผลงานผลลัพธ์โดยไม่สนใจว่าผลลัพธ์นั้นน่ะมาจากวิธีการที่ถูกต้องหรือไม่ มันก็จะส่งเสริมพฤติกรรมของคนในองค์กรที่ละเลยเรื่องของศีลธรรมจรรยาอีกเช่นกัน หรือกรณีที่สาม ขาดการตระหนักรู้ในบทบาทความรับผิดชอบต่อสังคม ผู้นำบางคนอาจจะเห็นว่าหน้าที่หลักคือการสร้างกำไร สร้างผลประกอบการที่ดี โดยที่ไม่มองในเรื่องของผลกระทบต่อสังคม ต่อคนอื่น หรือแม้กระทั่งต่อพนักงานในองค์กรเราเองนะครับ มองเฉพาะตัวเราเองเป็นหลัก มองเฉพาะเรื่องของผลกำไรเป็นหลัก ซึ่งสุดท้ายเนี่ยการตัดสินใจที่อยู่บนพื้นฐานที่ขาดศีลธรรมจรรยา มันนำมาซึ่งผลร้ายมากๆนะฮะที่มีต่อองค์กร เช่นอะไรบ้าง ผลร้ายก็คือชื่อเสียงเลย ความน่าเชื่อถือ พอองค์กรถูกตัดสินถูกมอง แล้วก็มีหลักฐานชัดเจนว่าไม่มีจริยธรรมศีลธรรมเนี่ย เราจะไม่มีคู่ค้าทางธุรกิจเลยนะครับ เพราะว่าหลายองค์กรเขาก็ไม่อยากจะทำการค้ากับองค์กรที่ขาดศีลธรรมอยู่แล้ว ดังนั้นการที่เราทำแบบเนี้ยหลบๆซ่อนๆอย่างเงี้ย ถึงวันที่เรื่องราวมันปะทุขึ้นมารู้ความจริงขึ้นมาเนี่ย สุดท้ายเราก็สูญเสียความน่าเชื่อถือ หลายครั้งผู้นำคนนั้นอาจจะไม่ได้เกิดอีกเลยก็เป็นไปได้นะครับ อันที่สองคือองค์กรเองก็จะสูญเสียรายได้โอกาสทางธุรกิจตามมา คู่ค้าเหล่านั้นย่อมไม่อยากจะทำงานกับองค์กรแบบนี้แน่นอนนะฮะ แรงต้านจากสังคม ประชาชนการเมืองนะครับ แล้วก็เรื่องของขวัญกำลังใจพนักงานเอง ถ้าพนักงานบางคนรู้ว่าองค์กรที่เขาทำงานอยู่เป็นแบบนี้แน่นอนก็คงไม่ค่อยมีใครอยากทำงานกับองค์กรแบบนี้ พอเขาลาออกไปมันกลายเป็นตราบาปในตัวพนักงานเหมือนกันว่า เอ๊ะ คุณเคยทำงานกับบริษัทเนี่ยเหรอ คุณเคยทำงานกับองค์กรนี้มาก่อนเหรอ มันบางครั้งเนี่ยคนเรามันห้ามความคิดเขาไม่ได้นะ หลายครั้งบางทีมันก็เกิด stereotype แบบเหมารวมไปเลยนะฮะ halo effect อย่างเงี้ย มันเป็นการตัดสินว่า เอ๊ะ พนักงานคนนี้เคยทำงานกับบริษัทนี้แฮะ ถ้าเรารับเขาเข้ามาอาจจะทำให้บริษัทเรามีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องศีลธรรมหรือเปล่า สุดท้ายพนักงานคนนั้นก็สูญเสียโอกาสในการทำงานอีกเช่นกัน ดังนั้นเรื่องของศีลธรรมเนี่ยมันเป็นความกล้าอย่างหนึ่งนะฮะของคนที่จะเป็นผู้นำผู้นำที่ดีจะต้องมีความกล้าในเชิงของศีลธรรมคุณธรรมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากกว่าเรื่องกำไรระยะสั้นเพราะเมื่อไหร่ที่เราให้ความสำคัญกับเรื่องของ moral หรือศีลธรรมจรรยาเนี่ยเราจะได้กำไรในระยะยาวต้องมองแบบนั้นเพราะว่าอะไรเพราะมันจะมีโอกาสทางธุรกิจเข้ามาอีกมากมายนะครับแล้วก็เวลาพิสูจน์การเรียบร้อยว่าองค์กรเราเนี่ยมีความโปร่งใสจริงๆเนี่ยแน่นอนคู่ค้า partner ทั้งหลายเขาก็อยากจะมาร่วมทำงานกับเราเพราะฉะนั้นการมองระยะสั้นๆแล้วก็เอาผลประโยชน์เข้าตัวเองเป็นหลักเนี่ยมันไม่ใช่คุณสมบัติไม่ใช่ความกล้าของผู้นำที่ดีเพราะฉะนั้นเวลามีผลประโยชน์มาล่อใจล่อตาล่อใจอยู่เนี่ยผู้นำที่ดีจะต้องมีความกล้าที่จะต้องยึดมั่นในจริยธรรมในศีลธรรมในความถูกต้องนะฮะไม่ให้ถูกเงินหรือว่าความชั่วร้ายเข้าครอบงำอย่างเด็ดขาดความกล้าตรงนี้ผู้นำของเรามีหรือเปล่าตัวเราเองในฐานะผู้นำอนาคตที่เราจะเป็นผู้นำเราคงต้องสร้างความกล้าทางด้านนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้มิฉะนั้นแล้วมันลามปามนะครับองค์กรเราถ้ามีผู้นำไม่มีความกล้าแบบนี้องค์กรก็ระส่ำลองมองภาพหน่วยงานก็ได้องค์กรการเมืองประเทศถ้าผู้นำไม่มีความกล้าทางด้านนี้สุดท้ายในระยะยาวมันไม่ได้มีความน่าเชื่อถือจากคนอื่นเลยนะครับจะมีความตกต่ำลงไปเรื่อยๆดังนั้นเขาก็เลยเขียนเป็นคุณสมบัติความกล้าข้อแรกของผู้นำเรื่องของความกล้าทางจริยธรรมนั่นเองเดี๋ยววันต่อไปผมจะเอาความกล้าแต่ละเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ฝากประเด็นความกล้าทางคุณธรรมจริยธรรมไว้ประมาณนี้ก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ